เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผมในช่องคุณครับ TT gamer channel นะครับเกมเมอร์สาย racing นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคลิป ซ่อมรถบังคับเก่าเก็บนะครับเราก็เดินทางมาถึงจน part ที่สามแล้วนะเราก็มาดูว่ามันจะคืบหน้ายังไงนะผมนะครับสำหรับใครที่ชอบนะผมก็ดูกันนะผมสำหรับใครที่ไม่ชอบก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะผมนะครับ เราก็พยายามหาอะไรใหม่ๆนะผมทำสลับกันนะผมนะครับก็ถือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับช่วงโควิดนะครับช่วงที่แบบว่าเรา work from home นะไม่รู้ทำอะไรแล้วก็เอารถบังคับเก่าๆ เก็บเก็บของเราเนี่ยเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์นะผมในการซ่อมให้ลูกเล่นได้นะผมหรือว่าเราจะมาเล่นเองก็ได้นะครับนะครับอันนี้ผมก็ไม่มีนะผมก็เชิญรับดู รับฟังกันได้นะครับผมไปกันเลย
ฮะต่อไปเราก็จะมาใส่ Universal นะผม นี่ครับลูกปืนชุบ น้ำมันสนนะผมค่อนข้างลื่นนะผม นะ ใส่ไว้ที่ตรงนี้ครับผม ปั๊บเรียบร้อยง่ายๆครับ อีกข้างหนึ่งผมใส่ไปแล้วนะอืมอันนี้ผมมาใส่ดูอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ หยอดน้ำมันหน่อยครับผม พอมันหยอดปุ๊บ พอเราจะหยอดน้ำมันปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันฝืดนะผมถ้าเราหมุนนะมันจะฝืดหน่อยนึงนะแต่มันก็จะมีข้อดีตรงว่ามันจะทำให้ ลูกปืนเนี่ย ทนทานนะผมถ้าเราเกิดเราไม่ใส่มันมีความร้อนสูงเนี่ย ลูกปืนมันจะแตกง่ายนะผมจะชำรุดไวนะครับไอตัวนี้มันจะไปเคลือบเป็นเป็นฟิล์มบางๆนะผมกันมันเสียดสีโดยตรงกับเนื้อโลหะ นะครับแต่พอลูกมันเริ่มร้อนเนี่ยน้ำมันมันเริ่มร้อนเนี่ยมันก็จะจะลื่น นะผมลื่นกว่าเดิมนะผมแรกๆมันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ อันนี้เราก็คงไม่รู้หรอกว่ามันลื่นหรือเปล่าแต่โอเคครับเชื่อผมดีแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Universal ครับผมอันนี้เป็นของเก่านะมันจะเงาเงาหน่อย นี่ครับ อันนี้ผมจะไว้ข้างหลังนะผมเนื่องจากว่าข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ได้รับแรงกระทำอะไรมากมายนอกจากหมุนแล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้นะผมหมุนแล้วขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ มันรับแค่ตรงนี้อย่างเดียว นะครับก็ใช้แบบบางๆไปครับผมไม่ต้องใช้ตัวพิเศษใช้ของเดิมไป นะครับ เนี่ยใส่ที่ตรงนี้นะครับ มันหน่อย นิดเดียวพอครับ ตัวทุกตัวหยอดทุกตัวเลย อย่างหน่อยอย่างหน่อย นะครับกดล็อกได้แล้ว อืมอืม มันก็ นี่ครับจะลื่นนะผม นะครับเพราะว่ามันแค่หมุนแล้วก็ขึ้นลงแค่นี้นะผมไม่เจอแรงเครียดอะไรมากเราก็ไม่ต้องใช้ตัวที่มันแข็งหรือตัวพิเศษอะไรนะครับผม นะครับ อืมตัวนี้ จะเป็นตัวล็อก หัวบอล power choke นะครับนี่ผมใส่ไว้ข้างหนึ่งนะผม อีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวไว้ดูนี้แล้วกัน นะครับ โอเค นะครับ นิดนึง นี่ครับนี่ส่วนโช้คที่ผมเบิกมาใหม่นะ ของเก่าที่ผมบอกว่ามันหายไปนะผม นี่เบิกใหม่นะครับพร้อมสปริงนะผมเพราะสปริงของเก่ามันแข็งมากนะอันนี้จะ ค่อนข้างนุ่มนะผม นุ่มกว่าอันเก่าของเดิมนะครับ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาจะมาตั้งเสาที่เหลือนะผมเหลือน็อตแค่สองตัวนะขันให้มันเสร็จนะครับผม ตั้งเสารับเพจกลางนะผม ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เสารับเพจกลาง เนี่ยเสารับเพจกลางนะผม แต่เพจกลางนี่จะต้องมีการ modify นะครับผมเพราะว่าผมไปซื้อแบตเตอรี่มามันมีความหนา มากกว่า อ่ะโอเค ครับ ต่อไปเราจะมาใส่ อืม อ่ะต่อไปเราก็จะมาใส่ยูน่านะผมนี่ครับอันนี้เป็นตัวพิเศษนะตัวแข็งพิเศษเลยนะครับผมที่เราซื้อมาใหม่นะผม เบิกมาใหม่นะครับหนึ่งคู่นะครับผม นะครับเขาบอกว่าตัวนี้แข็งนะครับผมทำให้ล้อไม่แกว่งมากนะมาดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่านะ ไอ้ที่ว่าล้อไม่แกว่งเนี่ย จุดนี้ถือเป็นจุดที่ใส่ยากเหมือนกันนะผมว่า อืม นะครับ ครับแล้วก็ นี่ครับ อืม ครับ แล้วก็มีข้างล่างตัวนึงผม ไอ้พวกจุดจุดพวกนี้ที่มันมีการเคลื่อนไหวให้หยอดน้ำมันไว้สังเกตจะเปียกๆผมนะคือผมหยอดน้ำมันไว้แล้วนะ ที่ผมทำอย่างนี้คือผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะผม ส่วนอีกข้างนึงก็เหมือนกันนะผมทำเหมือนกันนะครับ เหมือนข้างเนี้ยนะครับ นี่หลุดทั้งนั้นนะ แล้วก็เอานี่มาล็อกนะครับผม เหมือนเดิมครับหยอดหน่อยครับหัวบอล เพื่อให้มันลื่นๆนะผม อืม อ่ะ ส่วนตัวนี้ ต้องเอาลูกปืนใส่นะผม ลูกปืนนี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับ นะครับ ก็ เอานี่ครับผม น้ำมันเครื่องนะผมหยอดเพื่อเพิ่มความคงทนและหล่อลื่นนะครับในอุณหภูมิที่สูงๆนะผม ไอ้พวกที่แบบว่าฝืดไอ้ว่าลื่นๆตอนแรกอะแต่พอขับไปนานนะผม มันจะฝืดยิ่งกว่า ยิ่งกว่าไม่หยอดนะผม นะครับ โอเค ครับ เนี่ยมันจะซึมเข้าไปเองนะผม หยอดนิดเดียว นะครับ ตัวเล็กครับ ลื่นเหมือนกันครับ ลื่นครับลื่นครับ นี่คือจุดที่เคลื่อนไหวได้นะผมตัวนี้ก็เปรียบเสมือนลูกปืนแหละแต่มันเป็นบูทแทนนะผม มันก็ต้องการความลื่นเหมือนกันครับ หยอดให้มันหน่อย เฮ้ยหลุดจนได้ จุดเนี้ยมันจะยากตรงนี้แหละครับผมมันชอบหลุดออกมาครับผม นะครับเรียบร้อยแล้ว ลองใส่ครับ โอเค ใกล้แล้วผมใกล้แล้ว ช่วงโควิดนะผม หาอะไรทำ อืมเหมือนจะหวาน เหมือนเกี๊ยวจะหวาน นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ อืม ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไล่ หลังที่เราประกอบเสร็จทุกอย่างผมจะมาทวนราคาอีกทีนะครับใช้เงินเท่าไหร่แล้ว อ่า นะครับอ่าเรียบร้อยครับ ทำไมเราจะมา นี่ครับแขนชักนี่ ลิงก์ ชักเลี้ยว อ่า เดี๋ยวเรามาหน่อยลืมเลย เกินเกินพอ ครับ ครับ นะครับ เออ ต่อไปเรามาใส่บูทนะผมบูทล็อกล้อนะ นี่ครับสลัก ล็อกไอ้เนี่ยล็อกไอ้นี่มันหลุดกันมันหลุด นี่ครับ เอาครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามา ใส่ดีเลย นี่ครับใส่เพจได้ก่อนใส่ไปกันอ่า นี่ครับ โฟกัสครับผมนี่ก็พ่นแลกเกอร์มาครับผม ใหม่ๆนะครับ โอเค ต่อไปเรามาใส่โช้คหน้าต่อครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาใส่ชุดนี้ครับผม ปีกกลางครับผมนี่หลุดเลย ชุดนี้นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นเพจที่ผมที่เบิกมาใหม่นะแล้วผมก็ไปพ่นแลกเกอร์เพิ่มนะผมเพื่อให้มันเงากว่าเดิมนะผมไม่ได้เข้ากับตัวนี้นะ มา อย่างแรกผมเอานี่ใส่ก่อนครับตัวนี้จะเป็นตัวชุด ดึงสายพานนะครับผม ตัวตั้งสายพานนะผม ตัวนี้เพิ่งเบิกมาใหม่เนี่ยไอตัวเล็กเนี่ย เห็นเล็กๆอย่างนี้ครับตัวละห้าสิบเนี่ยตัวแค่เนี้ย นะครับผมส่วนนี้ผมไปหาจัดมือสองมาไอตัวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย นะครับอีกฝั่งหนึ่งได้มือสองมาสภาพกันค่อนข้างเก่าๆนะ นะครับ มาใส่ครับผม โอเค อ่ะแน่นแน่นอน อ่ะต่อไป นี่ครับ อันนี้ก็จะใส่ไม่ไม่ง่ายเหมือนตอนแรกแล้วตัวนี้ เราต้องเอาแหวนมาลองครับผมเพราะว่า แบตเตอรี่ที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ย ถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ยมันจะติดครับผม ไอช่องตรงกลางเนี่ย ช่องเนี้ยมันเตี้ยไปนะครับผมก็ต้องไปจัดแหวนมานะครับผม เพื่อที่จะมาลองนะครับ เพื่อให้มันสูงขึ้นนะครับผม ผมเอาขนาดสองมิลนะแหวนขนาดสองมิล นะครับ ไปหามานะผม เดี๋ยวนี้จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนที่ค่อนข้างยากนะครับเนี่ย นี่ครับเราต้องมาลองอย่างนี้ครับ ทุกตัวเลยนะ นะครับเอามาลองไว้แบบนี้ครับผม คิดว่าน่าจะตรงนะ ทำด้านทำด้านหลังนะครับด้านหน้าไว้ที่หลัง อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับผมทีนี้มาใส่ด้านหน้านะครับผม อ่ะมาใส่หน้าครับผม อืม หน้านะครับ ใส่ทีละตัวครับ อันนี้จะแหวนจะใหญ่กว่านะเบอร์ใหญ่กว่า หาได้แค่นี้ครับผม ชั่วโมงนี้โควิด ร้านปิดหมด นะครับผมต้องซื้อทางออนไลน์เดียว ตัวนี้ครับผมก็ไม่น่าเกลียดนะมันเลยมาหน่อยเดียวเอง นะครับ อืม อ่าเรียบร้อย นะครับ อันนี้บุ๊บ เอาไปใส่ล้อผมใส่ล้อ นี่ครับล้อ ให้ทำการพ่นสีใหม่ครับสังเกตว่าจะเงามากครับผมนะครับแต่ยางอะยางเดิมนะผมยางพวกนี้มัน infinity ครับเล่นจนกว่าจะพอใจแล้วก็ถอดทิ้ง <laughs> อืม ไอ้นี่ผมก็ซื้อใหม่นะ ไอ้ตัวเนี้ย แห้งของเก่าขันไปขันมาแตกเฉยเลยครับผม แห้งอะไรที่เก็บไว้นานมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็พังมันเองนะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรกับมันอ่ะ เรียบร้อยนะครับ อย่างเรียบร้อยครับผม นะ นี้ผมจะลองเอาแบตมาลองนะครับ นี่นะครับ มาลองดูว่ามันจะสามารถเฮ้ยผมลืม ลืมครับผมลืมลืมครับแป๊บนึงแป๊บนึงใส่อะไรก็ได้ ใส่ได้ครับผม นี่ไม่ติดนะครับ นะครับ อ่าเรียบร้อย โอ้อ่ะ นะครับนี่จะมาจัดมา ตึงสายพานนะครับ สายพานค่อนข้างหย่อนนะครับผม น็อตขันตรงนี้ครับผม นี่ครับดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ขันตรงนี้นะครับผมจะมีน็อตสองตัวนะ ไม่ต้องให้มันตึงมากครับผมตึงมากสายพานหย่อนไวนะครับผม เอาแค่พอดีพอดีนะครับ เกือบชนแบตเตอรี่ครับ แต่ไม่ชนนะ แค่เกือบเกือบ อืมห่างกันหน่อยนึงนะครับ โอเค นะครับ นะครับ เราเอารถมาลองแล้วผม นี่ งาน น้ำหนักมันก็จะ balance อยู่นะ เราลอง balance น้ำหนักดูครับ มันจะไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะผม ถ้าเอาไว้ตรงกลางนะผม ประมาณนี้ มันจะไม่หนักไปข้างหน้าจ๋านะผม เพราะผมมาแบตเอาไว้ข้างหลังด้วย นะครับ ครับจับมือใหม่นะผม ตัวนี้เรียกว่า LiPo alarm นะผม จะใส่เข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวคอยเตือนแบตเตอรี่เรานะครับ ว่า ไม่ให้มันเกินเท่าไหร่เท่าไหร่เห็น นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ สามจุดสาม นะครับผม พอแบตมันเหลือ สามจุดสาม ต่อก้อนนะ มันจะดังนะครับผม ให้เราเลิกเล่นนะครับ นะครับ ทั้งหมด เจ็ดจุดห้า นะผม เซลล์ที่หนึ่ง สามจุดเจ็ด เซลล์ที่สอง สามจุดแปด แสดงว่าเรายังสามารถเล่นได้อยู่นะ ถ้ามันเหลือเซลล์ละ สามจุดสาม เนี่ย หรือต่ำกว่านั้นน่ะ ก็ไม่ควรเล่นนะผม ตัวนี้จะมันจะคอยเตือนเรานะครับ ถ้าแบตมันเหลือน้อยเกินไปนะครับผม อ่ะ ลองมาลอง test ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือพวงมาลัยของผมนะครับผม รีโมทคอนโทรลนะครับ นะครับ แล้วก็เปิดให้เราเปิดที่รีโมทก่อนนะครับ ถ้าเราไปเปิดที่ตัวเนี้ยบางที บางรุ่นนี่คือมันพุ่งปี๊ดไปเลยนะ เราต้องเปิดรีโมทให้มันควบคุมไว้ก่อน แบตเตอรี่จะหมดครับ อ่าผมใส่ผิดครับผม <laughs> นะครับ ไม่มีมีวิธีแก้ครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ ไอ้เหี้ยรีโมท นี่ครับ วิธีแก้คือ อย่างนี้ออกครับ สลับกันครับผม channel หนึ่ง channel สอง สองเป็นหนึ่งนะครับ ทำผิดนะครับ เหี้ยตกใจ <laughs> อ่ะครับ ลองดู อ่ะได้ครับ นี่ล้อหน้าถือว่าลื่นนะผม นี่เห็นไหมครับ ล้อหน้าถือว่าลื่นนะผมเนี่ยสังเกตดูนะครับ เนี่ยมันยังฟรีไปได้ต่อนะผม อ่า ด้านหลังเดินหน้า เร็วไหม อ่าใช้ได้ครับ พวงมาลัยลองดูครับ ลองดูนะครับถ้าเราเลี้ยวสุดปุ๊บ ล้อต้องสุดตามเรานะผม นี่สุดแล้วครับ นะครับสุดแล้วครับ โอเค ก็วันนี้ก็คงจะไม่ได้เล่นอะไรนะผมแค่มาลองดูนะครับผมว่ามันสามารถเล่นได้อยู่ไหม เดี๋ยว ครับลองดูทีหนึ่ง สายแรกเบาๆครับลองดูครับอันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับมอเตอร์ตัวนี้ อ่าสายแรกเบาๆครับ เร่งรอบครับค่อยๆเร่งครับ อ่าถือว่าใช้ได้ครับผม โอเคครับผม ถือว่า ใช้ได้ครับผมเดี๋ยวเราก็ จะมาต่อกันอีกคลิปนะผมนะครับก็จะเป็นการ ผมรอนี่นะครับไอตัวแม่เหล็กเนี่ยไอเสาแม่เหล็กเนี่ยผมสั่งไว้แล้วมันยังไม่มาเลยนะอืมนานนานแล้วนี่ครับ ยังไม่มาเลยนะครับ ก็รอนะครับผมใครที่มีรุ่นนี้อยู่นะครับก็ช่วงโควิดครับเวลาว่างก็ ไปเอามาเล่นนะผมถ้าใครมีลูกแล้วลูกโตทันก็ทำแบบผมครับก็ ไป ทำให้ลูกเล่นก็ได้ผมผมก็คงจะยังไม่ได้เล่นนะอืมแต่ถ้าลูกก็อยากต้องการเพื่อนเล่นอาจจะ มีบ้างนะผมนะครับ เอาคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปนี้นะผมถ้าชอบนะผมนะครับอยากรู้ต่อนะครับผมผมตอบรับดีนะครับผมก็จะแต่งมันต่อนะอืมจะทำต่อนะผมหลังจากที่เราประกอบเล่นได้แล้วเนี่ยผมอาจจะซื้อชิ้นส่วนมาแต่งเพิ่มนะผมเพื่อให้มันดูแบบ ดูฟูนะผมนะดูเป็นโปโปเลยนะผมนะครับเพื่อให้มันดูสวยงามนะผมนะครับเอาเป็นว่า นะครับผมวันนี้ ก็ไม่มีอะไรนะผม ก็คง ต้องล่ำลานะผมนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะผมคลิปของผมนะครับชอบแนวนี้นะผมของเล่นนะครับ hobby นะผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วใครมีคำถามอะไรก็ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะผมก็ไม่ได้เป็นมือโปรนะผมก็เอาทฤษฎีของรถจริงมาด้วยแหละนะครับผมผมก็เล่นไม่ได้เก่งอยู่แล้วครับผมก็เอาตามทฤษฎีที่ผมได้รู้มาจากรถจริงนะผมเอามาประยุกต์ใช้กับรถของเล่นนะผมจริงๆจะว่าเป็นรถของเล่นไม่ได้เรียก hobby นะผมเป็นถือว่าเป็นเป็นแบบอะไรอะงานอดิเรกครับผมประมาณนั้นผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมใครจะแนะนำอะไรก็พูดคุยกันนะครับผมคอมเมนต์มานะครับสำหรับนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ